โอ๊ยอ่ะ ทำภาพมันจะทิ้งเลย
เฮ้ยไปเตรียมมา
สวยไหมหมู ตลกเหรอ
อะไร
พลอยถ่ายหน้าเกดหน่อยให้รู้ว่าเกดเป็นคนถ่ายเอาตรงหน้าเกดนะมาทางนี้เกดถ่ายวิดีโอไว้
ฉันตกเทียมสูงไปเลย
ตรงหน้ายัง เขาเป็นคนถ่ายพวกนี้เองนะ ให้เขาถ่ายของมัน
แสงเยอะเลยอ่ะ
กำลังทำอะไรมันทำอะไรกันอยู่หรอ
แสงเยอะเลยอ่ะ
ใครอ่ะหน้าเหมือนพี่เลย เครียดเหรอ
ไม่เล่น
ใครอ่ะหน้าเหมือนผีเลย
ถอดเสื้อโชว์พาวเลยดีกว่า
นี่ไงแกเขาอัดวิดีโออยู่
เดี๋ยวถอดเสื้อโชว์พาว
นี่คือบรรยากาศห้องเรียนอันแสนป่วนนะคะเฮ้ยแกโหไม่หักหลังกันเองเว้ยเพื่อน สองคนนี้เป็นแฟนกันเหรอคนนี้วิ่งหนีไปไหนแล้วอ่ะ อีบ้า วิปิ้นไปไหน
เก็บถ่ายให้หน่อยนี่
เออ
หมายถึงโซ่ เขาก็ถึงกันแล้วนี่ไงค่ะหมายถึงว่าโซ่
อ๋อวิ เฮ้ย เฮ้ยเร็วเดี๋ยวจานมาโอ้โหเดี๋ยวแม็กถีกกางเกงในค้างที่รูตูดเดี๋ยว ไปดิว่าถ่ายไก่มัน ไก่หน้าห้องเด็
พูดแล้วครับ
เอ้ยสัส
ถามรูปแหละ
บอกว่ารักแค่เพียงลมดากฝากแพ้ใจ
ตลกเหรอ
ไม้หันไฟ
ไม่รู้เห็นอะไร
แม้ความจริง
เห็นฟันแหละแกยิ้มดิ
รักเพียงใด
คนหล่อที่สุดในโรงเรียนนะคะ
แม้ ในใจ
หล่อที่สุดในโรงเรียนวัดลาดพร้าวคอนแวนต์
อยาก
ตรงไหน
เธอนั้นไว้
นี่คือหัวนมของเขาถอดเสื้อถอดเสื้อเร็ว
นานเท่านาน
เร็วถอดเสื้อ
เสื้อแล้วไก่
มันคือที่เด็ดของกู
เดี๋ยวไก่ถอดเสื้อเร็ว
ใจ
ไก่ไม่ยอมถอดเสื้อเว้ยคลิปเมื่อกี้โคตรเสียดายอ่ะ
ของดีโชว์ยาก
เออเร็วๆหัวนมดำ นี่คืออวัยวะเพศของเขานะ
รู้
อวัยวะเพศของเขาโคตรดำอ่ะ
นี้
เฮ้ย
ความสุขแค่เพียงลมลมแ
เล่น จูเหรอ
เฮ้ยปิดหน้าต่างให้หน่อยดิมุกปิดหน้าต่างตรงนั้นให้หน่อย
รง ที่เธอจะใจของสอง
เธอบนที่อะไร
ชีวิตในวัน
นี่คือหำของเขานะคะหำเขาเล็กมาก
ของเขาเลย
ไม่จริง
นี่คือเมียเขามานะคะ
ให้ลงจาก
หัวนมบูดหัวนมบูดหัวนม้บูด
ได เดินจากไป
เฮ้ยจะเอาเปล่า
จากไปเสียก่อน
ไม่เอากลับแล้วใช่ปะเอา กลับ
ก่อนจะเห็นน้ำตา
ขอไว้
เอาอะไรอ่ะ
ที่ใจ
ไม่อย่าเพิ่งให้ชม
ส่งอยากมัน
อย่าเพิ่งชมที่สบายอย่างสวยอย่างงามอย่าง
กลับมา
อะไรใช่สาครอ่ะเป็นอะไรที่หอยท่าสวยแบบ
จากไป ไปสุดทางใจ
อ๋อ เป็นอย่างมาหา อาจารย์บอกไม่ให้อาจารย์บอกเก็บไว้ระบายติดบอร์ด
เออเล่นอาหารดิ ซูมหน้าเข้า ซูมออก ซูมเข้า ซูมออก
แม้ในใจ
ซูม
ใครเขียนหน้า
เรา
เข้า
ถูอย่างนี้
ฉันถูเอง
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
นานเท่าไหร
เล่นตัวดีอ่ะ
การเดินร่วมกัน
เป็นผู้หญิง